มาละ อาบน้ำเรียบร้อย ตะกี้หน้าฉ่ำ มาเดี๋ยวนี้บ่ฉ่ำละ
มาวันพุธ นี่แบบผู้ชายนะ
หน่อไม้
กับหยัง
ห่า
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 ห่าป๋าหยัง
ห่าป๋าแรด เออ ป๋าแรดน่ะ ป๋ากระดี หีออก
ป๋ากระดี
ป๋ากระดี
เออ สับก่อ
สับแล้ว
สุกหรือดิบ
สุกดิบ เออ ดิบน่ะ
เออ
เอาไปใส่แก๋ง
แก๋งหยัง
แก๋งเห็ด ใส่หน่อไม้
เออ หน่อไม้
เอาไปแก๋งก็ได้
นี่หน่อไม้หยัง
เป๋นหน่อไร่หน่อ
นี่หน่อหยัง
หน่อไฮ่ เออ หน่อไฮ่น่ะ หน่อไร่
เออ เหมาะนะ กรอบๆ
ห่อเถอะก็
ห่อ 10 บาท
ชมพู ชมพู แล้วก็ชมพู ชมพูหมดเลย ดีนะ มีเสื้อแขนยาวอยู่
เออ เอาเถอะนะ
มา
ได้ละเนี่ย
มา มาอู้กั๋นแกมีหยังพ่อง
เออ เมินบ่ได้ เออ
บ่ได้เมิน อย่าถามเลย
เออ ถามหยังนะ
มา มานี่ มานี่ก็นะ รถอย่าโจ๋นหัวเนี่ย
อันนี้ เอ้ย นี่
อันดับแรก อย่างตี้นึ่งอะหยัง พริก อย่างตี้นึ่ง
พริกหนุ่ม
พริกหนุ่ม
ผักละ
ผักละ
นี่เห็ด
เห็ด เห็ดหูหยัง
เห็ดหูหมี เออ เห็ดหูหมี หีน้อย เห็ดหยังนี่ เห็ดของเห็ดหยังนี่
อันนี้เห็ดหยัง น้องก็จิฮู้ว่าเห็ดอะหยัง
เนี่ย
ไหนดูดู เห็ดอะหยังบ่ฮู้นี่
แต่เห็ดหยัง เห็ดหยังบ่ฮู้ว่ะ
เห็ดหูหนูขาว
นี่
เออ เอาไปแก๋งหยัง
แก๋งใส่ป๋าเห็ด เออ ใส่ห่านี่กะ
ใส่ห่า
เออ ใส่หน่อไม้น้อย
หน่อไม้
เออ
หนาวก็
ใส่แก่น เออ ใส่แก่นนี่ก็
แก่นหยัง
น้ำแก้ว แก่นน้อย
แก่นน้อย เออ ชมพู
ชมพู
ชมพู ชมพู แล้วก็ชมพู
เออ ใส่
เข้าบ้าน
เข้าบ้านละ
เออ ได้ขวาครบแล้ว
ครบละ
ออกมามันๆ เด้อ เอฟซีถามหา
มันฮู้ก็มันออกมาทำไม
เออ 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 ไปบ้าน เข้าบ้าน บ๊ายบาย
หมาโป้งมัน นี่หยัง เฮ้ย นี่หยัง
เฮ้ยหยัง
อีเกแตก เออ เสื้อหีน่ะ อยู่ไหน
กี่บาท
35 บาท 55 บาท
นี่เสื้อยี่ห้อหยัง
อันนี้ของเจ๊กพุ้นนะ
เอ๊ะ
คนดอยมัน
แป้งฉ่ำมาก
ว่าอาบน้ำสระผมแต่งตั๋ว
เออ หน้าหนาวนี่หน้าฉ่ำ เป๋นฝุ่น ฉ่ำๆ แป้งหยัง
แป้ง แป้งหูนะ
เอาไว้ตาหยัง
ฮะ ตาหี เออ ตาหีน่ะ ว่าไปเลย ตาหน้านี่กั๋น จะเข้านอนแล้วนี่ แต่งหน้าอยู่เหมือ
ก็นั่นแหละ ว่าก็ตึงถามเนี่ย ว่าจะเข้านอนแล้วก็ยังแต่งหน้าอยู่
ยาม
ยาม
อันตาไปตามา แล้วใส่แว่นตา
เออ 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 เออ
ใส่ลิปอีกนะ
คือนั่งหน้ากระจก เออ ก้าย ก้อยไป แต่งไป แต่งไปเรื่อย
เออ เดี๋ยวเข้านอนแล้วก็มีความสุขนะ เออ หลับไป
เออ
ลุกมาเจ๊ามาหอมแย้มของเราก็
งามเลย เออ ตื่นมาแล้วสวยเลยมันก็คติ
สวยอยู่
เออ บ่ต้องแต่งเพิ่ม ตื่นมาแล้วสวยเลย
ไปไหนได้ลูก เอ้ย ไปลูก เอาหยังลูก เอาหยัง เอาหยังลูก ไอ้นี่ เออ ไอ้นี่
บ๊ายบาย
อย่างก็จะกิน
อะหยัง
จะกินมันแบบจะป้า
เอาอย่างนี้
ซื้อขนม
ขนม ขนมเป๋นกระป๋อง นี่ก็
อะหยังนะ
อันนี้เขาฮ้องว่าหยัง
ชอบรู้จัก มาตัน พุทรา เออ พุทราคนเอา
พุทรา พุทราน้ำหยัง
น้ำหมี เออ น้ำหมีน่ะ
พุทราน้ำนม
โอ้ ได้น้ำนมนี่
เออ ตะกี้น้ำหยัง
น้ำหมี เออ น้ำหมี
ครบก่อนนะ
ครบแล้ว
30 สั้นยาว
ยาวสั้น เออ สั้นกะ
สั้น
ปอกอะ
ตะอี้อะกะเนี่ย เอาหอนไป
ฮะ
ก็เนี่ย
ล่ำอีก
เออ บ่ใจ้
เออ ก็ครบแล้วนะ
บ่ บ่ มา 37 แด
37 ละ
ก็เนี่ย 20 อะ 30 แบ 37 แดก็ครบแล้วเนอะ
โอ้ แล้ว 5 บาทอีก
เออ
โอ้โห
เอาแถมอีก
เนี่ย เอาอย่างนี้ 5 บาท
แถมมันก็ เอาไปแหมแก่น <laughs> มาตัน
มาตันหี โอ้ย
<laughs>
มาตันนม
มาตัน น้ำหยัง
น้ำนม
น้ำนม
เจ๊น้ำหมี อ่ะ เจ๊น้ำหมีน่ะ
<laughs>
5 บาทซื้อ
5 บาท
5 บาท บาท เออ บาท บาท บาท
มาถั่วหยังนะ
แม่น เออ รถแต๊ด
<laughs>
ว่ามา
ถั่วปาก
ใจ้ ใจ้ ถั่วขี้เขียว
ใจ้กะ
โกแก
ถั่วลันเตา
ลันเตาอีก
เออ
โอ้ สแลเขียวรุด
ถั่วปากหยัง
ปากหมา เออ ปากอ้า มันมีปากอ้าเนาะ
อะหยังอ้า
อ้าหี อ้าหีน่ะ เออ น้อยมึงน่ะ